สวัสดีครับ วันนี้มาดูเกม WWE ทู เค ยี่สิบสี่ นะ คลิปนี้มาดูชิงแชมป์หญิง TBD เป็นเด็กปั้นทั้งคู่เลย อันนี้ผู้ท้าชิงครับ มาจากค่าย GCC เจ้าหญิงแองเจลิน่า เสด็จมาแล้ว ก็ล่าสุด แมตช์ของเธอก็ป้องกันแชมป์หญิง GCC แล้วเสียให้มิสจีไปนะ โอ้โห ได้ปุ๊บ ป้องกันครั้งแรก เสียแชมป์เลย คลิปนี้ก็จะมาเอาแชมป์ TBD เป็นแชมป์ของซูซานสไตล์ ซึ่งซูซานสไตล์เนี่ย เป็นเด็กปั้นของค่ายนี้ครับรอเจ้าของแชมป์มาแล้วจ้า แม่สาวเท่คูคูซูซานสไตล์แชมป์ TBD เป็นตัวละครที่แอดใช้เล่นในโหมด My Life ก็เล่นจนจบเนื้อเรื่องนะ เรียกได้ว่าเป็นเด็กปั้นตัวแรกของภาค ยี่สิบสี่ เลย สุดกว่าเพื่อนครับ <laughs> คนอื่นนี่แบบ ไอเด็กปั้นคนอื่นอะได้แชมป์กันแค่ไม่กี่สมัยเอง แต่ซูซานอะในโหมด My Life เนี่ย ได้ไปโคตรเยอะ ยิ่งใหญ่อะบอกเลยวันนี้จะป้องกันแชมป์กับเจ้าหญิง จะคาบ้านหรือเปล่า นี่แชมป์ TBD ไม่รู้ย่อมาจากอะไรนะ <laughs> ช่างมัน แต่ก็ดูดีนะเข็มขัด นี้ปั้มกันในเหมือนโรงแรมหรือเปล่า หรือเป็นเอ่อหอแสดง มา อันนี้ผู้ท้าชิงครับ มาจาก GCC เจ้าหญิงแองเจลิน่าจะเอาแชมป์เจ้าของแชมป์ครับ เจ้าถิ่นสาวนิวยอร์ก แต่ฟอร์มไม่หยอกโคตรโหดครับ ซูซานสไตล์ มา
There is no doubt in their mind as to who is leaving this match with the title around their waist.
เห็นไหมคะเออ ชูเข็มขัดครับ ชิงแน่นอน เริ่ม
Match gets started, we're looking at
ใส่ก่อนเลยซูซานจับรวบ ขึ้นไปคอมครับเอามือเคกหัว
time now, but it'll be
เล่นของสูงละ
off more than she could chew. I believe she's coming to this
กระทืบแขน
attitude needed for the challenge.
สปริงมัดนี่ลังกาซะหน่อย เอาใจเจ้าถิ่น
Use that outpouring to
นี่ครับป้าย <laughs> แกไม่รอดแน่เนี่ยอันนี้โคตรชอบเลย อันนี้ทำเองนะเนี่ย ภาคนี้เนี่ย มัน สามารถสร้างป้ายคนดูได้เองนะ โหลดรูปมาครับ แล้วก็มาแปะ ใครอยากทำปันๆก็จัดไป แอดก็เอาประมาณนี้แล้วกัน ขี้เกียจ ที่จริงอยากทำเยอะกว่านี้ มาสปริงมาฟันศอกนี่แน่ นี่ช่องโปรด ใครชอบก็กดไลค์หน่อยแหม บางคลิปยอดวิวก็มีอยู่ ยอดไลค์ไม่มา งงเลย บางคลิปเป็นคลิปที่ จัดให้ตามคำขอด้วย ยอดไลค์ศูนย์ครับโอ้โห เศร้าใจ มาเจาะยางเลยนี่ กดไลค์ด้วย
Chance to block any of those.
เข้ามาครับซูซาน เจอลากข้ามทวีปโคก turnbuckle แล้วก็ทำเป็น Exploder Suplex ใส่ turnbuckle ครับ พลิกกดเลยขาบ้านไปซะนับหนึ่งสองโอ้ได้แค่หนึ่งนะ นี่หนึ่งเดียวกรรมการชูหนึ่งเดียว จับขึ้นมา เหวี่ยงไป รอจังหวะ มาจังหวะไหนนี่ไงศอกหลัง แล้วก็จับโขกทรงพระโขกเออ ลืมทรงพระแม่ เอาจับเวียงจ้าซูซานแล้วก็โยนมาเตะ ก้านคอไป มาผัดกัน ไม่เอาละไม่ลากละ อะไรจ้ะ นี่เตะตัดขากดเลย นับเร็วโอ้โห อึ้งเลยครับ นับไม่ถึงหนึ่งอ่ะ ซูซานอึดชิบหาย เจอศอก ลากสกายนี่แน่ เหวี่ยงเอาก็ได้ มาสปริงเตะเข้าหน้า ก็ใส่กันแบบไม่หยุดเลย สวนจ้าทรงพระสวน แล้วก็ทรงพระใส่ ripcord lariat signature ครับกดเลยนับหนึ่ง สองได้แค่สอง สองจ้า
Go away.
เอาครับ นอนอย่างนี้ใส่ finisher อยู่ไกลหรือเปล่า ไม่กล้าโดดอะ leg drop ละกันครับ กด นับ หนึ่ง สองโอ้โหสองอีก ต้องใส่ไม่ตายครับ มาเอาใหม่ อาจจะอยู่ไกลมั้งโดดไม่ถึงก็เลยไม่โดด อ่ะทิ้งศอกไปอีกเออจริงๆด้วย ไอ้ finisher เนี่ยจะเป็นท่า ตีลังกาใส่นะเป็น moonsault อะไร แต่โดดไม่ถึงไง <laughs> กลิ้งหนีก่อนซูซาน โชคดีที่อยู่ไกลนะแม่ ถ้าอยู่ใกล้โดน moonsault ไปแล้ว เอาลื่น ลื่นไรจ้าพระองค์เจอแบ็คแฮนด์ครับโอ้โห อันนี้เป็นเมื่อกี้เป็น signature ของซูซานนะ เจอท่าแบบหลังแหวน หากกิ้งขึ้นไปครับ มาขึ้นมาเร็ว เจอจิ้ม เอาวิ่งไปไหนอะโดนนี่ปิ้นคิดครับ อันนี้ถ้าไม่ตายหลักนะนับ สองอู้ยสอง แทบไม่อยากจะเชื่อ เอาวิ่งมาอะไรแล้วแม่ เอาเจอศอกจะลากเลยนักหนานี่แน่ เหวี่ยงเอาไม่เป็นเลยนี่ดูฉันจะเหวี่ยงให้ดู แล้วก็อุ้ยเป็นซูซานช็อตนะ กดเลย เนี่ยเหวี่ยงได้เรื่องครับนับหนึ่ง สองอุ้ยสองเฉยๆ สองแก่ๆ ขึ้นมาแบบสะบักสะบอมเจอเตะเข้าไปอีก เจ้าทิน ใส่ไม่ยั้ง ไม่ยอมคาบ้าน กระทืบกลางหลังอุ้ยเต็มๆแล้วก็จับขึ้นมา วิ่งชาร์จครับโอ้ยอันนี้ก็ซูซานช็อตนะแบบประชิดเลยครับ ไม่ให้แก้ตัวครับนับ สองสามเลยครับโอ้โห โหดไปแล้วแม่คุณ ก็เท่ากับว่าปราบสามคนเลยนะที่เป็นเด็กปั้นด้วยกัน ตั้งแต่มิสจีโนมิแล้วก็เจ้าหญิงนี่แหละ โหดที่หายครับโอ้โห แต่นางก็ อยู่ค่าย ที บี ดี อยู่คนเดียวนะ เพราะตัวละครอื่นเขา ไม่ได้ออกมาด้วยครับ แหม่ แต่ป้องกันแชมป์ได้นะ โหดจริงๆ ก็กู๊ดบายครับคลิปนี้ สวัสดีครับ